สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะครูจะมาสอนเรื่องโจทย์ปัญหาการบวกและการลบเศษส่วนและจำนวนคละนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนในหัวข้อการแก้โจทย์ปัญหาก็คือการแสดงวิธีทำนะคะ ให้นักเรียนแสดงวิธีทำโจทย์ปัญหาที่เขากำหนดมาให้นะคะ ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ของหนูเลยหน้าที่สิบหกค่ะ ไปพร้อมกับครูเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ โจทย์บอกว่าเกษราซื้อมะม่วงหนึ่งเศษเจ็ดส่วนสิบกิโลกรัม ซื้อมังคุดสองเศษหนึ่งส่วนห้ากิโลกรัม และซื้อเงาะอีกสองเศษหนึ่งส่วนสิบกิโลกรัม เกษราซื้อผลไม้ทั้งหมดหนักกี่กิโลกรัม อ่า โจทย์นะคะกำหนดมาให้ โจทย์ให้หนูแสดงวิธีทำ ก่อนจะแสดงวิธีทำนักเรียนจะต้องรู้ก่อนว่าสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้คืออะไร และสิ่งที่โจทย์ถามคืออะไร สิ่งที่โจทย์ถามครูเคยบอกไปแล้วนะคะ สิ่งที่โจทย์ถามจะอยู่ช่วงสุดท้ายของโจทย์ จากโจทย์ข้อนี้สิ่งที่โจทย์ถามก็คือ เกษราซื้อผลไม้ทั้งหมดหนักกี่กิโลกรัม อันนี้คือสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ ส่วนสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ เรารู้สิ่งที่โจทย์ถามแล้ว ที่เหลือจะเป็นสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะคะ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก็คือ เกษราซื้อมะม่วงหนึ่งเศษเจ็ดส่วนสิบกิโลกรัม ซื้อมังคุดสองเศษหนึ่งส่วนห้ากิโลกรัม และก็ซื้อเงาะอีกสองเศษหนึ่งส่วนสิบกิโลกรัม อ่า ที่ครูขีดเส้นสีน้ำเงินนะคะ จะเป็นสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ และที่ขีดเส้นสีแดงจะเป็นสิ่งที่โจทย์ถาม เวลาทำนะคะ ให้นักเรียนเริ่มเขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก่อน บรรทัดแรก โจทย์บอกว่าเกษราซื้อมะม่วงหนึ่งเศษเจ็ดส่วนสิบกิโลกรัม บรรทัดที่สอง โจทย์บอกว่าซื้อมังคุดสองเศษหนึ่งส่วนห้ากิโลกรัม และสุดท้าย ซื้อเงาะอีกสองเศษหนึ่งส่วนสิบกิโลกรัม อ่า สามบรรทัดนี้คือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ ต่อไปให้เขียนสิ่งที่โจทย์ถาม โจทย์ถามว่าเกษราซื้อผลไม้ทั้งหมดหนักกี่กิโลกรัมใช่ไหมคะ อ่ะ มาตีโจทย์กันเนาะ มาตีความกันนะคะ เกษราซื้อผลไม้ทั้งหมดเนี่ยหนักเท่าไหร่ ซื้อมะม่วง ซื้อมังคุด แล้วก็ซื้อเงาะ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องเอาตัวเลขมาทำอะไรกัน นี่เลยค่ะ เอาตัวเลขทั้งหมดมาบวกกัน ก็คือจำนวนกิโลกรัมของมะม่วง ของมังคุด แล้วก็ของเงาะเอามาบวกกันนะคะ ใส่บวกกันเสร็จแล้วอย่าลืมใส่หน่วยมาให้ครูด้วย หน่วยก็คือกิโลกรัม อ่า พอเสร็จแล้วบรรทัดนี้ ต่อไปให้หนูแสดงวิธีการคิดค่ะ วิธีการคิดนะคะ โจทย์ข้อนี้เนาะครูจะใช้วิธีที่หนึ่งก็คือเอาจำนวนเต็มข้างหน้ามารวมกันหนึ่งบวกสองบวกสองได้แบบนี้แล้วก็เอาเศษส่วนรวมกับเศษส่วนได้เป็นเจ็ดส่วนสิบ หนึ่งส่วนห้า หนึ่งส่วนสิบ รวมกันได้แบบนี้นะคะพอรวมกันแล้วตัวส่วนมีส่วน สิบ มีส่วนห้าแล้วก็มีส่วนสิบซึ่งตัวส่วนยังไม่เท่ากันมีส่วนสิบส่วนห้าส่วนสิบครูจะต้องทำตัวส่วนให้มันเท่ากันก่อนวิธีการทำก็คือทำตัวส่วนน้อยให้เป็นตัวส่วนมากมีก้อนเดียวค่ะทำส่วนห้าให้เป็นส่วน สิบวิธีการทำส่วนห้าให้เป็นส่วนสิบนะคะครูก็จะเอาไปคูณเลขสองทั้งเศษและส่วน และสุดท้ายอย่าลืมใส่หน่วยกิโลกรัมมาให้ครูด้วยบรรทัดถัดไปครูรวมกันเสร็จแล้วนะคะหนึ่งบวกสองบวกสองมีค่าเท่ากับห้า เจ็ดส่วนสิบเหมือนเดิมครูยังไม่ได้ทำอะไรบรรทัดนี้ก้อนนี้นะคะสองส่วนสิบมาจากไหนมาจากที่ครูเอาไปคูณด้วยเลขสองก็คือก้อนนี้ส่วนก้อนสุดท้ายยังไม่ได้ทำอะไรค่ะเขียนไว้เหมือนเดิมและตามด้วยหน่วยก็คือกิโลกรัมเสร็จแล้วเอามารวมกันนะคะบรรทัดถัดไป เลขห้าเหมือนเดิมครูยังไม่ได้เปลี่ยนไปไหนเลยนะคะเลขห้าเหมือนเดิมตอนนี้ก้อนข้างบนตัวส่วนเท่ากันแล้วนะคะพอตัวส่วนเท่ากันครูสามารถเอาไปรวมกันได้เจ็ดบวกสองเป็นเก้าบวกอีกหนึ่งเป็นสิบเลยได้เป็นเศษสิบส่วนสิบและก็อย่าลืม กิโลกรัมด้วยนะคะอ๋อก่อนจะเป็นกิโลกรัมนะคะห้านะคะตอนนี้ครูได้เลขห้าเนาะบวกกับสิบส่วนสิบมีค่าเป็นหนึ่ง ห้าบวกหนึ่งก็คือเท่ากับหกตรงนี้นะคะแล้วก็ใส่หน่วยเป็นกิโลกรัมอ่าตอนนี้นะคะครูตอบเสร็จแล้วได้คำตอบมาแล้วนะคะตอบหกกิโลกรัมเวลาตอบค่ะตอนตอบให้นักเรียนตอบยังไงครูเคยบอกไปแล้วนะคะว่าตอนตอบให้นักเรียนใส่สิ่งที่โจทย์ถามมาด้วยสิ่งที่โจทย์ถามก็คือเกษราซื้อผลไม้ทั้งหมดเท่าไหร่หนูก็ตอบมาว่าเกษราซื้อผลไม้ทั้งหมดหนักหกกิโลกรัมอ่าอันนี้คือวิธีที่หนึ่งนะคะต่อไปอีกวิธีนึงครูจะให้ดูวิธีที่สองวิธีที่สองโจทย์เดียวกันค่ะก็คือโจทย์ข้อเมื่อกี้เลย เวลาทำให้ทำเหมือนเดิมวิธีทำใส่สิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้เกษราซื้อมะม่วงหนึ่งเศษเจ็ดส่วนสิบกิโลกรัมซื้อมังคุดสองเศษหนึ่งส่วนห้ากิโลกรัมซื้อเงาะสองเศษหนึ่งส่วนสิบกิโลกรัมแล้วก็ใส่สิ่งที่โจทย์ถามก็คือเกษราซื้อผลไม้ทั้งหมดหนักกี่กิโลกรัมเอาไปทำอะไรกันก็คือเอามาบวกกันเหมือนข้อเมื่อกี้นะคะเหมือนวิธีที่หนึ่งเมื่อกี้อย่าลืมใส่หน่วยก็คือเป็นกิโลกรัมแต่วิธีนี้ครูไม่ได้เอาจำนวนเต็มบวกจำนวนเต็มเศษส่วนบวกเศษส่วนครูจะทำทำจำนวนคะตรงนี้ค่ะให้อยู่ในรูปเศษเกินตรงนี้นะคะโดยการเอาสิบไปคูณหนึ่งเป็นสิบบวกอีกเจ็ดเป็นสิบเจ็ดส่วนสิบได้ก้อนนี้มาก้อนที่สองนะคะมาบวกกันนะคะ สอง ห้าคูณสองนะคะ ได้สิบ บวกอีกหนึ่งเป็นสิบเอ็ด ได้เป็นสิบเอ็ดส่วนห้า และสุดท้าย สิบคูณสองเป็นยี่สิบ บวกอีกหนึ่งเป็นยี่สิบเอ็ดส่วนสิบ อ่า ตอนนี้บรรทัดนี้ก้อน แต่ละก้อนนะคะ มีตัวส่วนไม่เท่ากัน ตัวส่วนมีทั้งส่วนสิบ แล้วก็ส่วนห้า ครูจะต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนนะคะ โดยการทำเลขน้อยไปเป็นเลขมาก ก็คือมีเลขน้อยอยู่ตัวเดียวก็คือเลขห้า ทำเลขห้าไปเป็นเลขสิบนะคะ ก็คือเอาไปคูณสองทั้งเศษและส่วนนะคะ อ่า ไปดูบรรทัดต่อไปเลยเนาะ อย่าลืมหน่วยกิโลกรัมด้วยนะคะ บรรทัดถัดไปครูคูณเสร็จแล้ว สิบเจ็ดส่วนสิบเหมือนเดิมไม่ได้ทำอะไร เขียนไว้เหมือนเดิมนะคะ อย่าทิ้งมันไปแล้วก็ก้อนที่สองนะคะ สิบเอ็ดคูณสองได้ ยี่สิบสองส่วนสิบ มาจากก้อนนี้นะคะ เสร็จแล้วก้อนที่สาม ยี่สิบเอ็ดส่วนสิบ ตอนนี้ตัวส่วนเท่ากันแล้ว ครูสามารถเอาไปบวกกันได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกิโลกรัมด้วยนะคะ นักเรียนอย่าลืมใส่หน่วยให้ครูด้วยนะคะ บวกกันแล้วนะคะ มีค่าเป็น หกสิบส่วนสิบ ซึ่ง หกสิบส่วนสิบ สามารถตัดทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ ก็คือหกนะคะ กิโลกรัม อ่า ตอนตอบนะคะ เวลาตอบให้ตอบยังไง ให้นักเรียนใส่สิ่งที่โจทย์ถามมาด้วย สิ่งที่โจทย์ถามก็คือ เกษราซื้อผลไม้ทั้งหมดหนักกี่กิโลกรัม หนูก็ตอบมาว่า เกษราซื้อผลไม้ทั้งหมดหนักหกกิโลกรัม อ่า นี่คือข้อที่หนึ่ง ครูเฉลยให้ทั้งสองวิธีนะคะ ต่อไปอีกข้อหนึ่งคือข้อที่สอง ข้อที่สองโจทย์บอกว่า ศิวกรมีน้ำหนักเจ็ดสิบเอ็ดเศษสามส่วนสิบกิโลกรัม เมื่อควบคุมอาหารและออกกำลังกายนาน หกเศษหนึ่งส่วนสองเดือน น้ำหนักลดลง ห้าเศษสี่ส่วนห้ากิโลกรัม ขณะนี้ศิวกรมีน้ำหนักกี่กิโลกรัม อ่า โจทย์ให้หนูแสดงวิธีทำ ก่อนจะแสดงวิธีทำครูบอกแล้วว่าให้ดูสิ่งที่โจทย์ถามกับสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ว่าอยู่ตรงไหนนะคะ สิ่งที่โจทย์ถามก็คืออยู่ช่วงสุดท้ายของโจทย์นี่เลย สิ่งที่โจทย์ถามก็คือขณะนี้ศิวกรมีน้ำหนักกี่กิโลกรัม แล้วที่เหลือจะเป็นสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ โจทย์กำหนดอะไรมาให้หนู โจทย์กำหนดมาบอกว่าศิวกรเนี่ยมีน้ำหนัก เจ็ดสิบเอ็ดเศษสามส่วนสิบกิโลกรัม แล้วก็เมื่อควบคุมอาหารและออกกำลังกายนาน หนึ่งเศษสอง หกเศษหนึ่งส่วนสองเดือนนะคะ โทษทีนะคะ แล้วก็น้ำหนักลดลง ห้าเศษสี่ส่วนห้ากิโลกรัม อันนี้คือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะคะ อ่า หนูรู้สิ่งที่โจทย์กำหนดให้แล้ววิธีทำเริ่มเขียนเลย อ๋อ ก่อนจะเริ่มเขียนนะคะ หนูดูก่อนโจทย์ถามหน่วยกิโลกรัม สังเกตดีๆนะคะ โจทย์ถามหน่วยกิโลกรัมหนู แต่อันนี้หน่วยเป็นเดือน เพราะฉะนั้น หกเศษหนึ่งส่วนสองเป็นโจทย์หลอกหนูค่ะ ไม่ได้มาคิดอะไรกับหนูเลยนะคะ อ่าเพราะฉะนั้นสิ่งที่โจทย์กำหนดให้เขาก็จะบอกมาแค่ว่าศิวกรมีน้ำหนัก เจ็ดสิบเอ็ดเศษสามส่วนสิบกิโลกรัมกับน้ำหนักลดลงห้าเศษสี่ส่วนห้ากิโลกรัมวิธีการเขียนให้เขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดให้บรรทัดแรก ศิวกรมีน้ำหนัก เจ็ดสิบเอ็ดเศษสามส่วนสิบกิโลกรัมบรรทัดถัดไปน้ำหนักลดลงห้าเศษสี่ส่วนห้ากิโลกรัมสิ่งที่โจทย์ถามขณะนี้ศิวกรมีน้ำหนักกี่กิโลกรัมอ่าหนูจะเห็นใช่ไหมคะว่าก้อนนี้หน่วยเป็นเดือนเดือนไม่ได้เกี่ยวอะไรกับสิ่งที่โจทย์ถามเลยเพราะฉะนั้นหกเศษหนึ่งส่วนสองไม่ต้องเอามาคิดนะคะเขาเอามาหลอกหนูอ่ะตอนนี้หนูพิจารณาสิคะว่า เดิมเนี่ยศิวกรมีน้ำหนัก เจ็ดสิบเอ็ดเศษสามส่วนสิบกิโลกรัมน้ำหนักลดลงคำว่าน้ำหนักลดลงเนี่ยคือเครื่องหมายอะไร อ่าได้เป็นเครื่องหมายลบนะคะครูก็จะได้มาเป็น เจ็ดสิบเอ็ดเศษสามส่วนสิบลบกับห้าเศษสี่ส่วนห้าหน่วยเป็นกิโลกรัมต่อไปครูก็จะแสดงวิธีทำนะคะวิธีที่หนึ่งวิธีนี้ครูจะแยกจำนวนเต็มคือจำนวนข้างหน้ารวมกันแล้วก็เศษส่วนรวมกับเศษส่วนอ่ารวมกันมาแล้วนะคะก้อนแรกได้เป็น เจ็ดสิบเอ็ดลบห้า ก้อนที่สองได้เป็นเศษสามส่วนสิบลบเศษสี่ส่วนห้าซึ่งตอนนี้ตัวส่วนตัวส่วนนะคะมีส่วนสิบกับส่วนห้าตัวส่วนยังไม่เท่ากันเลยครูจะต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนโดยการทำเลขห้าไปเป็นเลขสิบก็คือเอาไปคูณด้วยเลขสองนั่นเองนะคะอ่ะหน่วยเป็นกิโลกรัมบรรทัดถัดไปเอามาดูคำตอบเลยนะคะ เจ็ดสิบเอ็ดลบห้ามีค่าเป็นหกสิบหกในวงเล็บตรงนี้นะคะก็คือทำส่วนให้เท่ากันแล้วก็ได้เป็นเศษสามส่วนสิบลบเศษแปดส่วนสิบหน่วยเป็นกิโลกรัมอ่าครูลบมาตอนนี้นะคะได้คำตอบมาเป็นเท่าไหร่เอ่ยลบได้ไหมอ๋อลบไม่ได้เพราะว่ามันเป็นเลขสามกับเลขแปดไม่สามารถเอาไปลบได้เพราะฉะนั้นจากหกสิบหกหนูจะเหลือหกสิบห้าแล้วข้างในก็จะเป็นเศษสิบส่วนสิบนะคะตามมาด้วยก้อนเดิมก็คือเศษสามส่วนสิบแล้วก็เศษแปดส่วนสิบทำไมจะต้องลดเหลือหกสิบห้าแล้วก็ใส่เป็นเศษสิบส่วนสิบเพราะว่าสามไม่สามารถลบแปดได้นะคะครูก็เลยจะใส่เป็นเศษสิบส่วนสิบซึ่งมีค่าเป็นหนึ่ง และหน่วยก็คือกิโลกรัมนะคะอ่ะพอครูลบเสร็จแล้วนะคะ คำตอบก็จะได้เป็นหกสิบห้าเสร็จแล้วก็เอามารวมกันสิบบวกสามเป็นสิบสาม สิบสามลบแปดเหลือเศษห้าส่วนแปดหน่วยเป็นกิโลกรัมอ่ะตอนตอบนะคะเวลาตอบให้ใส่สิ่งที่โจทย์ถามเหมือนเดิมขณะนี้ศิวกรมีน้ำหนัก กี่กิโลกรัม หนูก็ตอบมาให้ครูว่าขณะนี้ศิวกรมีน้ำหนัก หกสิบห้า เศษห้าส่วนสิบ กิโลกรัม อ่า อันนี้คือวิธีที่หนึ่ง อีกวิธีหนึ่ง วิธีที่สองนะคะ โจทย์เหมือนเดิมเลย โจทย์ข้อที่สอง วิธีทำทำยังไง เหมือนกันค่ะ ใส่สิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ และ หกสิบหก เศษหนึ่งส่วนสอง เดือนตรงนี้นะคะ หลอกหนู เขาไม่ได้ถามอะไรเกี่ยวกับเดือนเลย เขาถามเป็นกิโลกรัม หนูก็เขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้อันแรก ศิวกรมีน้ำหนัก เจ็ดสิบเอ็ด เศษสามส่วนสิบ กิโลกรัม อันที่สอง น้ำหนักลดลง ห้า เศษสี่ส่วนห้า กิโลกรัม แล้วก็สิ่งที่โจทย์ถาม ขณะนี้ศิวกรมีน้ำหนักเท่าไหร่ เอาไปทำอะไรกัน เอาไปลบกัน อย่าลืมใส่หน่วยนะคะ หน่วยก็คือกิโลกรัม วิธีนี้นะคะ วิธีที่สอง ครูจะทำจำนวนคละให้อยู่ในรูปเศษเกิน โดยการเอาสิบไปคูณ เจ็ดสิบเอ็ด มีค่าเป็น เจ็ดร้อยสิบ บวกอีกสาม เป็น เจ็ดร้อยสิบสาม แล้วก็ส่วนด้วย สิบ ลบเหมือนเดิมนะคะ ห้าคูณห้า เป็น ยี่สิบห้า บวกอีกสี่ เป็น ยี่สิบเก้า ส่วนห้า อ่า เห็นตัวส่วนไหมคะ ตอนนี้ตัวส่วนมีทั้งส่วนสิบ แล้วก็ส่วนห้า ซึ่งตัวส่วนยังไม่เท่ากัน ครูจะต้องทำตัวส่วนให้มันเท่ากันก่อน โดยการทำเลขห้าไปเป็นเลขสิบ ก็คือเอาไปคูณเลขสองทั้งเศษและส่วน แล้วก็ใส่หน่วยเป็นกิโลกรัม บรรทัดถัดไปเอาไปคูณกันเสร็จแล้ว ครูก็จะได้คำตอบมาเป็น เจ็ดร้อยสิบสาม ส่วนสิบ ลบกับ ห้าสิบแปด ส่วนสิบ ตอนนี้ตัวส่วนเท่ากันแล้วนะคะ ครูสามารถเอาไปลบกันได้เลย พอลบมาครูก็จะได้คำตอบเป็น หกร้อยห้าสิบห้า ส่วนสิบ นะคะ ลบมาแล้วหน่วยอย่าลืมใส่หน่วยด้วยนะคะ หน่วยเป็นกิโลกรัม ตอนนี้ หกร้อยห้าสิบห้า ส่วนสิบ ไม่สามารถตอบได้ เพราะว่ามันเป็นเศษเกิน ครูจะต้องทำเศษเกินให้อยู่ในรูปจำนวนคละ ก็ได้เป็น หกสิบห้า เศษห้าส่วนสิบ กิโลกรัม อ่า ตอนตอบนะคะ ก็คือให้ใส่สิ่งที่โจทย์ถามเหมือนเดิม แล้วก็ตอบมา คำตอบก็คือ ขณะนี้ศิวกรมีน้ำหนัก หกสิบห้า เศษห้าส่วนสิบ กิโลกรัม อ่า ทั้งข้อหนึ่งแล้วก็ข้อสองนะคะ ครูเฉลยให้หนูมีทั้งหมดสองวิธีด้วยกัน ให้หนูเลือกหนึ่งวิธี หนูเลือกมาหนึ่งวิธีนะคะ วิธีที่หนูถนัด เพราะสุดท้ายแล้วแต่ละวิธีไม่ว่าหนูจะทำวิธีที่หนึ่งหรือว่าวิธีที่สอง สุดท้ายคำตอบมีค่าเท่ากัน อ่า สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ